สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลูโตนากา ทำไมถึงตั้งชื่อช่องแบบนี้ล่ะคะ เพราะว่าเหตุผลเลยก็คือ อิมันสั้นเกินไปค่ะ ไม่มีอะไรนอกจาก เหตุผลแค่นี้ค่ะ นอกจากเหตุผลเขาว่าอีมันสั้นเกินไปแค่นี้เลยตั้งชื่อว่าพลูโตนากา ส่วนเลข 1199 ก็คือเลขเด็ดเลยค่ะ จำไว้นะคะพลูโตนากาเลขเด็ด 1199 ค่ะ 1199 จำไว้ค่ะ วันนี้เราจะมาสุ่มบ่อน้ำพุกัน บ่อน้ำพุที่เราจะสุ่มก็คือบ่อน้ำพุที่ใช้คูปองนะคะ บ่อน้ำพุใหม่ก็คือซากุระกลางคืน <laughs> ปีก็จะเป็นปีคริสตัลเอลฟ์ ทรงผมตำนานราติ ชุดตำนานราติ กับรองเท้าแตะราติ นกสีดำ สมชื่อไหมล่ะ ชอบพูโตนากา สงสัยควรจะได้นกกาสีดำๆนี่ ตุ๊กตาฟ้าใส หรือว่าตุ๊กตาไล่ความบาปนั่นเอง แล้วก็ค้อน เอามาจัดคนบาปๆอย่างนั้น บอกเลยว่าชุดไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะ แต่ก็ว่าเก็บสะสมไว้เถอะชุด แล้วก็สิ่งที่อยากได้ที่สุดในบ่อน้ำพุนี้ก็คือรองเท้าแตะ <laughs> เพราะว่าทำไมเนาะ เพราะว่ามันอินดี้สุดๆแล้วรองเท้าแตะนี่ โอเค ถึงชุดจะไม่สวยก็เถอะ แต่ยังก็มีหวังที่จะได้รองเท้าแตะ สุ่ม100ดีไหม ก็ว่าจะสุ่ม100เหรียญอยู่ ใช้10,000คูปอง 10,000 คูปองก็สมให้ได้รองเท้าแตะด้วยเถิดสาธุ ปาฏิหาริย์ พญาศรีสัตนคราชสาธุ 1เหรียญไว้ก่อน ชึบ อ๋อ ยินดีด้วยค่ะ คุณได้หมอนผู้ศักดิ์สิทธิ์500ครั้ง ขี้เกลือมากๆ 500ครั้งไม่ได้อะไร อ๋อ ทรงผม ไม่น่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่ กระต่ายบ้า ขอให้ได้รองเท้าด้วยเถิด โอ้โห ตุ๊กตาไร้ความบาปแม่เจ้า สุ่มรอบที่แล้ว ก็ได้ทรงผมรอบนี้ก็ได้ตุ๊กตาไร้ความบาป ไร้ความบาปแล้ว แล้วก็ควรจะได้ปีกนะ ปะโถ บอกว่าบ่ได้ปีก บ่ได้ปีก บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน แต่ของนั้นขอถาวร โอ้โห บอกว่าอยากได้อะไรทำไมไม่ได้ฮะ อยากได้กา อยากได้กาเอาหมดแล้ว ปะโถ 100 เหรียญ 50 150 อีก 50 5,000 ยำเสียก็ได้ เอาไดนามิกดิ ไดนามิก ปีกยุคขาว ลมหนาวมาแล้วนะ หนาวกายหนาวใจ สวยดีนะ ออกไปดิ เผื่อมันจะรีเซ็ตไง <laughs> ดิ สาธุ ถ้ามันมีชื่อปรากฏอยู่ข้างบนนี้แปลว่ามันได้แล้วนะ โอ้โห อยากได้รองเท้าก็ไม่ได้อะ รองเท้าแตะ ตอนนี้รองเท้าแตะกลายเป็นของเลไปแล้ว รองเท้าแตะ ทำไมรองเท้าแตะมันเลจังเนี่ย มันออกยากเลย 150 เหรียญนะ ปะโถ เฮ้ย ไม่ได้ทรงผม อันไหนทรงผม เอ้ย มันรู้สึกโมโหอย่างเนี้ย อ่ะ ใส่ก็ได้แล้วก็รองเท้าแตะเอา ไม่ได้รองเท้าแตะนี่ ได้อะไรนะ ได้โคน <laughs> มาไล่คนบาป ใส่เข้ากับอะไร ใส่กับอันนี้ชุดนี้ ไม่เข้ากับอะไรสักชุดเลย เอาชุดนี้แล้วกัน โอเคค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า โฮโฮ รองเท้าแตะก็ไม่ให้